สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับเพจนายหน้าแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้แนนจะพามาชมพื้นที่ที่เป็นที่ดินที่เหมาะกับการลงทุนในอนาคตมากๆเลย เพราะว่า ต่อไปเนี่ยจะมีรถไฟรางคู่นะคะ มาถึงจังหวัดอุดรนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยค่ะ มันจะเป็นพื้นที่ที่สามารถทะลุออกไปเจอกับสถานีรถไฟประตูที่หก ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในเมืองเลยนะคะ พื้นที่สามไร่ค่ะ ตอนนี้เป็นบ้านสวนอยู่นะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่สามไร่นะคะ เป็นที่ดินที่มีแนวเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ แนวที่เห็นเนี่ยค่ะ ตรงขอบ ขอบต้นไม้ที่โดนตัดเนี่ยค่ะ จะเป็นแนวเขตที่ถมไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีบ้านที่เป็นบ้านดินนะคะ เป็นบ้านสวน ปลูกเพื่ออยู่อาศัยในช่วงเวลานี้ค่ะ ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าซื้อไว้เพื่อการลงทุนในอนาคตค่ะ อนาคตแน่นอนเลยค่ะ ว่าอีก ห้าหก ปีข้างหน้าเนี่ย ที่ดินแปลงนี้มูลค่าเพิ่มขึ้นแน่นอน เนื่องจากจะอยู่ข้างกับ ทางรถไฟ รางคู่นะคะ จังหวัดอุดรและอีกอนาคต สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรถไฟความเร็วสูง ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะคะ ในอนาคต รับรองได้เลยค่ะ ว่ามูลค่าไม่มีตกแน่นอน บริเวณที่ดิน บริเวณที่ดินกว้างขวางมากเลยนะคะ ตำแหน่งนี้ ตอนนี้พาเดินดูรอบๆที่ดินค่ะ เป็นจุดที่อยู่ใกล้โรงเรียนอุดรบอสโกด้วยนะคะ ห่างจาก โรงพยาบาลกรุงเทพเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง สำหรับที่ได้ข้างเคียงนะคะ ตรงนั้นจะเป็น ที่ของทางเทศบาล ซึ่งอนาคตเนี่ยอาจจะทำเป็นอาคารพักอาศัยของ ให้กับ พนักงาน หรือเจ้าหน้าที่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังของบ้านดินค่ะ
เทศบาล
เดี๋ยวแนนจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ไปกันเลย มีบ้านดินน่ารัก บ้านดินจะมีห้องรับแขก แล้วก็ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องครัวค่ะ เรากำลังเดินเข้าไปในห้องนอนค่ะ ว้าว บ้านดินจะให้อารมณ์ความรู้สึกแบบ แล้วก็ให้ความเย็นแบบไม่ต้องติดแอร์เลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวแล้วเรียบร้อย พร้อมด้วยห้องน้ำห้องน้ำนี้สามารถทะลุได้จากห้องนอนนี่เลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม อ่า Channel นายหน้าแนนพาชมที่ดินนะคะ ถ้ายังไงก็ลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ อ่า ติดตาม Facebook นายหน้าแนนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย